ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าพระคำครับเรากำลังร่วมเดินทางไปด้วยกันในซีรีส์ปัญญาจากสุภาษิตเพื่อฟังเสียงของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อเราทุกคนนะครับวันนี้เรามาถึงบทที่ 17 แล้วเป็นบทที่ว่าด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ครับ หัวข้อหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การอยู่กับคนอื่นอย่างมีปัญญา สุภาษิตบทที่ 17 นี่ พูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นแผนที่จากพระเจ้าเลยนะครับ ที่จะนำทางให้เราสามารถสร้างแล้วก็รักษาสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบๆตัวเราได้ เอาละครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลย ข้อนี้เหมือนเป็นภาพสะท้อนชีวิตของพวกเราในยุคนี้เลยนะ ที่เรามักจะถูกสอนให้วิ่งไล่ตามความมั่งคั่ง ชื่อเสียง เงินทอง แต่บางทีเราก็อาจจะเผลอลืมความสงบสุขในใจไป สุภาษิตเลยตั้งคำถามกับเราแบบตรงๆเลยว่า ระหว่างบ้านที่ของกินล้นโต๊ะแต่ทะเลาะกันทุกวัน กับบ้านที่มีแค่ขนมปังแห้งๆ แต่เต็มไปด้วยความรักความสงบ เอะแล้วตกลงอะไรมันมีค่ามากกว่ากันล่ะครับ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่รายการเล่าพระคำอยากจะย้ำกับพวกเราเสมอว่า สิ่งที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เคล็ดลับพัฒนาตัวเองทั่วๆไปนะครับ แต่มันคือเสียงของพระเจ้าผู้ทรงรักและห่วงใยเรา เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่พระองค์มอบให้เพื่อที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่สวยงาม และถวายเกียรติแด่พระองค์ได้ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ รายการเล่าพระคำก็ได้สรุปปัญญาจากสุภาษิตบทที่ 17 ออกมาเป็น 5 เสาหลักสำคัญของปัญญาในความสัมพันธ์ ก็จะมีเรื่องของคุณค่าที่แท้จริง การให้อภัยและคำพูด ความยุติธรรมและมิตรแท้ ปัญญาแห่งความเงียบ และปิดท้ายด้วยบทสรุปจากเล่าพระคำเอาละครับ เราจะมาเจาะลึกกันทีละเสาหลักเลย มาที่เสาหลักที่ 1 กันครับ คุณค่าที่แท้จริง ประเด็นหลักๆ เลยก็คือพระเจ้ากำลังชวนให้เรามาจัดลำดับความสำคัญในชีวิตกันใหม่ โดยให้สันติสุขในบ้านและในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมีค่าเหนือกว่าข้าวของเงินทอง ที่เราอาจจะเคยคิดว่ามันสำคัญที่สุด ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจมากบนสไลด์นี้คือ การเปรียบเทียบให้เราเห็นภาพแบบชัดมากๆเลยนะครับ บ้านที่ของกินเต็มโต๊ะ แต่ทะเลาะกันทุกวัน พระคัมภีร์ใช้คำว่าผลลัพธ์คือใจพัง โอ้โหคำนี้แรงมากเลยนะครับ แต่ในทางกลับกันบ้านที่อาจจะกินอยู่อย่างเรียบง่าย แต่มีความรักความสงบ ผลลัพธ์กลับเป็นใจฟื้น นี่เป็นการบอกเราตรงๆเลยนะครับว่า สภาพแวดล้อมในบ้านเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพจิตใจของเราโดยตรงจริง ๆ ไปต่อกันที่เสาหลักที่ 2 เลยนะครับ เรื่องของการให้อภัยและคำพูด ในหัวข้อนี้เราจะเห็นทางเลือกระหว่างการสร้างกับการทำลายความสัมพันธ์ ซึ่งกุญแจสำคัญมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของเราเองนี่แหละครับ ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ทรงพลังมากๆเลยครับ มันแสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่ตามมาแบบตรงไปตรงมาเลย จากการเลือกของเราว่าเราจะเลือกปิดบังความผิด ซึ่งในที่นี้ก็คือการให้อภัยแล้วก็ก้าวต่อไป หรือจะเลือกขุดคุ้ยเรื่องเดิมขึ้นมาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ และสไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่ามันเป็นทางสองแพร่งจริง ๆ ทางหนึ่งคือการเลือกที่จะให้อภัยเพื่อแสวงหาความรักและรักษาสัมพันธ์เอาไว้ ส่วนอีกทางก็คือการไม่ยอมปล่อยวาง ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่การแตกแยกและทำลายความสัมพันธ์ด้วยมือของเราเอง สิ่งที่น่าสนใจคือพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจ็บนะครับ แต่กำลังสอนให้เราเลือกที่จะไม่เอาความเจ็บนั้น มาเป็นเหตุผลในการทำลายความรัก มาถึงครึ่งทางแล้วครับ เสาหลักที่ 3 เรื่องความยุติธรรม และมิตรแท้ ในส่วนนี้สุภาษิตจะพูดถึงมาตรฐานที่ไม่เอ็นเอียงของพระเจ้า และจะนิยามให้เราเห็นว่า มิตรภาพที่แท้จริงในสายพระเนตรของพระองค์นั้นเป็นยังไง ประเด็นนี้ต้องบอกว่าหนักแน่นและสำคัญมากครับ พระเจ้าทรงเกลียดชังการบิดเบือนความจริงอย่างที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการช่วยคนผิดให้รอด หรือการปรักปรำคนบริสุทธิ์ นี่คือมาตรฐานความยุติธรรมที่เที่ยงตรงสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ที่ไม่เอ็นเอียงไปเพื่อประโยชน์ของใครทั้งนั้น และนี่คือหนึ่งในข้อพระคัมภีร์ที่งดงามที่สุดเกี่ยวกับมิตรภาพเลยก็ว่าได้ครับ มันสะท้อนภาพความรักแบบพระเจ้า ที่ไม่ใช่รักกันเฉพาะตอนสบายๆ หรือตอนที่ชีวิตดีๆ แต่มิตรแท้และพี่น้อง คือคนที่เกิดมาเพื่อจะอยู่เคียงข้างเรา ในวันที่เราต้องเจอกับความทุกข์ยากจริง ๆ ไปต่อกันที่เสาหลักที่ 4 ครับ ปัญญาแห่งความเงียบ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เสาหลักนี้จะพูดถึง 2 แนวคิดที่เกี่ยวข้องกัน ก็คือปัญญาในการหยุดความขัดแย้งตั้งแต่เนิ่นๆ และพลังอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในการนิ่งเงียบของเรานี่แหละครับ ภาพเปรียบเทียบนี้ทรงพลังมากเลย การเริ่มทะเลาะกันก็เหมือนเราไปเจาะรูเล็ก ๆ ที่เขื่อน ซึ่งถ้าเราไม่รีบหยุดนะเดี๋ยวมันก็จะพังทลายลงมาทั้งหมด นี่คือคำเตือนให้เรารู้จักป้องกันความเสียหายก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ครับ งั้นเราจะไปใช้ยังไงได้บ้าง ง่ายๆเลยครับ มี 2 สเต็ปที่เอาไปใช้ได้จริงเลย คือ 1. รู้จักหยุดโต้เถียงก่อนที่มันจะบานปลายกลายเป็นการทะเลาะกันใหญ่โต และ 2 คือการป้องกันความเสียหายตั้งแต่ต้นทาง มันดีกว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์พังแล้วค่อยมาซ่อมทีหลังเยอะเลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดปัญญาของบทนี้ที่อาจจะฟังดูขัดกับความรู้สึกของเรานิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือพลังของการนิ่งเงียบ พระคัมภีร์บอกว่าบางครั้งการยับยั้งชั่งใจไม่พูดออกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนฉลาดและมีปัญญาได้เลยทีเดียว คำถามนี้ชวนให้เราได้หยุดคิดตามจริง ๆ นะครับว่า ในหลาย ๆ สถานการณ์โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังโกรธ หรือเต็มไปด้วยอารมณ์ การเลือกที่จะไม่พูดอาจจะเป็นการแสดงออกถึงสติปัญญาที่สูงที่สุดก็เป็นได้นะครับ เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย ซึ่งเป็นบทสรุปจากเล่าพระคำเราจะมาดูกันว่า เราจะนำปัญญาทั้ง 4 เสาหลักที่ผ่านมาเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรากันได้อย่างไรบ้าง นี่คือข้อสรุปเชิงปฏิบัติที่ชัดเจนมากเลยครับสำหรับครอบครัว หัวใจสำคัญก็คือการเลือกสร้างสันติภาพสำหรับการให้อภัย คือการเลือกที่จะปล่อยวาง เวลาจะพูดให้ระวังอย่าใช้อารมณ์นำหน้า เวลาคบเพื่อน ให้มองหาคนที่อยู่กับเราในยามลำบาก แล้วเวลาโต้เถียง ให้รู้จักหยุดก่อนที่เรื่องราวจะเลวร้ายลงไปกว่าเดิม และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่รายการเล่าพระคำอยากจะฝากไว้เลยครับ ชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญญาจากพระเจ้า ไม่ใช่ชีวิตที่จะไม่มีปัญหาเข้ามาเลยนะครับ แต่คือชีวิตที่สามารถจัดการกับความสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด รู้จักเลือกสันติสุข รู้จักให้อภัย รู้จักหยุด รู้จักเงียบ และที่สำคัญ รู้จักใช้ปัญญาของพระองค์นำทางในทุกๆย่างก้าวครับ ก็หวังว่าปัญญาจากสุภาษิตบทที่ 17 ในวันนี้ จะเป็นพระพรและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของทุกๆท่านนะครับ และอย่าลืมกดติดตามรายการเล่าพระคำเพื่อที่เราจะได้มาเรียนรู้เสียงของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก ผ่านพระวจนะของพระองค์ไปด้วยกันในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ